สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันพุธที่ 5 ตุลาคม 2565 เรื่อง การเปิดเผยการปฏิบัติของแผนงานครอบงำของภูตผีบทที่ 4 ข้อท่องจำ และชายคนนั้นเริ่มเป็นใหญ่และออกไปข้างหน้า และเติบโตขึ้น จนท่านกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่มาก ปฐมกาลบทที่ 26 ข้อที่ 13อ่านมาระโกบทที่ 5 ข้อที่ 25 ถึง 29 อ่านพระคัมภีร์ใน1ปี เศคาริยา 1-6 เนื้อหา รูปแบบหนึ่งของการดำเนินการของภูตผีปีศาจที่เรียกว่าการถดถอยคือ เมื่อท่านได้พยายามก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แต่พบว่าตัวเองกลับเดินถอยหลังสองก้าว พลังที่มองไม่เห็นดูเหมือนจะผลักท่านกลับไป สิ่งนี้เลวร้ายยิ่งกว่าการถูกกดขี่ เพราะในขณะที่การกดขี่หมายความว่า ท่านยังคงอยู่ที่จุดเดียวสำหรับการถดถอย เขาหรือเธอกำลังถอยหลังไปจริงๆ เราได้อ่านเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องการตกเลือดในข้อพระคัมภีร์ของเราวันนี้และเห็นว่าเธอพยายามทำให้มันดีขึ้น แต่มันกลับแย่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่งได้พบกับพระเยซูบางทีท่านอาจพบว่าตัวเองได้อยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน มีความยากพอๆกับที่ท่านได้พยายามที่จะหลุดพ้นจากความยากจน ดูเหมือนว่าท่านจะยิ่งเข้าลึกลงไปกว่านั้น วันนี้พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพจะปลดปล่อยท่านจากเงื้อมือของมาร ในนามของพระเยซู หลายปีก่อน เศรษฐีคนหนึ่งกับภรรยามีเรื่องทะเลาะกันขณะที่พวกเขากำลังแลกเปลี่ยนคำพูดกันนั้น เธอได้บอกกับเขาว่า เมื่อครั้นตอนที่เธอได้อยู่กับเขาผ่านความยากลำบากมา เขายากจนมาก จนต้องหามไปเดินป่าทุกครั้ง แล้วก็ต้องเข้าไปในทุกๆที่ เขาหัวเราะกับคำพูดของเธอ เพราะตอนนี้เขามีรถ 14 คัน ดังนั้นเขาจึงไม่คิดว่าเป็นความเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะต้องเดินป่าอีก แต่เขาไม่รู้เลยว่าเขาได้แต่งงานกับแม่มด ไม่นานนัก การเงินของเขาก็เริ่มลดน้อยลง เขาพยายามและพยายาม แต่เขาก็ถอยหลัง เขาขายรถของเขาทั้งหมดยกเว้นคันเดียว ในที่สุดเขามีเงินอยู่ 50 โคโบ ประมาณ 50 สตางค์อยู่กับเขา แล้วเขาก็หิว เขาคิดว่าถ้าฉันใช้เงินนี้ซื้ออาหาร ฉันก็จะไม่มีอะไรเป็นเชื้อเพลิง และฉันจะต้องเดินป่าอย่างที่ภรรยาบอก ในทางกลับกัน หากใช้เป็นเครื่องเชื้อเพลิง ฉันก็คงหิวตาย เมื่อมาถึงจุดนี้เขาก็ได้วิ่งไปที่โบสถ์เพื่อขอความช่วยเหลือ พระเจ้าช่วยเขาและทุกสิ่งที่เขาสูญเสียไปก็ได้รับการฟื้นฟู ท่านที่รักหากท่านได้สังเกตเห็นว่าตัวท่านได้เดินถอยหลัง แทนที่จะเดินไปข้างหน้า นั่นก็แปลว่ามีแนวโน้มว่าที่ภูตผีปีศาจเป็นผู้ทำร้ายทำให้ท่านต้องถอยหลัง ในวันนี้ข้าพเจ้าขอพยากรณ์ว่าท่านจะได้รับอิสระภาพจากภูตผีปีศาจทั้งหลายในนามของพระเยซูคริสต์ ประเด็นสำคัญ พระบิดาขอพระองค์ได้โปรดทำลายทุกสิ่งที่ทำให้ข้าพระองค์ต้องถดถอยลงไปมากกว่าความก้าวหน้าด้วยเถิด ในนามของพระเยซูที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียนสบ EA อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า